สวัสดีครับกับอีสานบ้านนอกมื้อนี้สิพามาเก็บดอกแคครับผม ดอกแคหลายๆครับผม ตามภาษาอีสานบ้านนอก วิถีอีสานบ้านนอก ครับผม
หนึ่งใส่ปลา
หนึ่งใส่ปลาลวกกินกับป่น ปลาแก้วปลาแดกแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่แล้วคนใส่ปลา
นี่ครับนี่ <laughs> นี่ นางเอกของเขาสองคนครับมือนี่ช่องอีสานบ้านนอก <laughs> ไฮไลท์ครับผมไฮไลท์ <laughs> เบิ่งกันจ้าๆครับพี่น้อง
นี่แม่นปะ มันผ่านมาเนาะเจ้าเก็บได้ใช่ไหม
ดอกงามๆ ครับ
ของกูเนาะดิ
ดกดกพี่น้อง
มึงว่าได้ไหนวะ
หลายหลาย
เก็บอะไรก็ถึงแม่นะ
อันนี้อยู่ข้างทางเลยครับ บ่แม่นเทศบาลเขาปลูกไว้นะครับ เจ๊ใหญ่ ใจดีเพิ่นปลูกไว้เอง
ปลูกไว้ให้ใครก็เก็บก็กิน
นี่ครับ มีแต่ดอก
ญาติพี่น้องมากก็ได้กิน
งามๆครับ
ผู้ใดอยากกินก็เก็บกินโลด บ่อยากกินก็บ่ได้กิน
แงนมองดูฟ้านี่นะครับ
บ่ได้กินก็บ่เก็บ
เก็บ
ฝนกำลังสิมาละเด้อ
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆครับ
นี่นะ โอ้ยเฮียสัมเพียเลย
นี่ครับ งามบ่ครับพี่น้องขาวอุ้ยสวย ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะพี่น้องเอ้ย ดอกแคพี่น้องดอกแคบ่แม่นหยังอย่าไปคิดหลาย ดอกแคครับดอกแค
อย่าเอาขาว I don't care
นี่พี่น้องเบิ่งคนเจ็บ
แม่ว่าขาวกับแม่น
คนเจ็บก็มีแต่ผู้สาวครับพี่น้อง
สาวลง
ผู้สาวเหลือหน่อยเด้
สาวลงสาวลงเด้อ พี่น้องให้ลงง่ายลูกหลานง่าย
นี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกงามๆ โอ้ต้นหนึ่งได้เครื่องถุงนะพี่น้อง
เอาละค่ะต้องแดงอ่ะ
งามคักขนาด
ไปนั่นน่ะ
ครับไปเลยครับไปเลยต้นหนึ่งเครื่องถุงแล้วพี่น้อง ออกดกหลายครับ มื้อนี้มาหากินไก่ครับมื้อนี้
ลอง
<coughs> บ้าน ระยองฮิ บ้านเจ๊ใหญ่ใจดีครับผม เจ๊แอนของเขาครับ ด้วยรักและห่วงใย โอ้ยพี่น้องเอ้ยดกขนาด ขาวเลยสวยพี่น้องเอ้ยขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะกิมมิกิมมิเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาซิมรสชาติว่ามันสิ หวานหรือขม <laughs> พี่น้องเอ้ย
ผมก็เก็บผักกระเดาตัว
<laughs>
คลิปบางอะไรกระดังดิ
พี่น้องเอ้ย
คลิปบางอย่างบอกบอย บอยอุดรน่ะ ตัวเห็นบ่
ว่าไป เอาเปิดคลิปหยังเจ้าของไปห้อย
เดี๋ยวมันก็ไปตัดต่อออกเอา
นี่ครับโอ้ระวังหักนะครับพี่นางเอ้ย
ฮะ ยัง หัก
ต้นบ่สูงครับก็ต้นน้อยๆครับเพราะถ่วมหัว30 20 เซนนี่ครับ ประมาณนี้ครับ มีแต่ดอกงามๆครับ
นี่ต้นนี้ค่ะ
เก็บดอกแคครับอันนี้ต้นบ่ถึงอันนี้เลยครับนี่ เพียงเอวครับพี่น้อง เพิ่งดกหลาย ปุ๋ยกะ บ่ได้ใส่ครับ เป็นปลอดสารครับ ปลอดสาร บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้อง เพิ่นสิมีคลองน้ำอยู่ข้างๆนี่ครับพี่น้อง มีคลองน้ำ เวลาน้ำมามันก็ดิกักไว้อยู่นี่ข้างๆนี่
ดอกน้อยๆแกง ไอ้แซ่บเลย
แกงส้มเนาะ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ครับ
แกน ทางมันก็เปลี่ยนไป
เก็บผักแค่ข้างทางครับ
มันบินได้ทั้งผุนหรอ
กินผักแค
บินกลับมา
กับต้มป่าอยู่ระยองครับมื้อนี้ แซ่บเบ้อครับ แซ่บอีหลี เบิ่งนะพี่น้อง
ปลาก็อยู่ในสระ
นี่ดกๆครับพี่น้อง ออกดอกขาวไว้สวยพี่น้องเอ้ย
ปลาก็อยู่ในสระ
เห็นจังซี่คิดฮอดตอนเจ้าของเป็นหนุ่มพี่น้อง <laughs>
นี่หยัง ความหน้าความหลังเนี่ย
ไปกับผู้สาวอ่ะ
ดอกมันขาวเนาะ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเนาะ
กิน หาความหลัง
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับ กับอีสานบ้านนอกครับผม
สิได้ไปเก็บที่ดอกอะไรก็ได้ กระโดดพุ่งกระโดด
เห็นมันงาม
เดี๋ยว ว่าอีสานบ้านนอกสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน ขอให้ติดตามอีกคลิปหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ กับอีสานบ้านนอก และก็ขอขอบคุณเจ๊ใหญ่ใจดีของเขาครับ เจ๊แอนครับผม สวัสดีครับ